ทนายความจำเลย ผมขอชื่นชมความกล้าหาญของผู้พิพากษาท่านนี้ ที่กล้ายืนยันยึดมั่นในหลักวิชา และวินิจฉัยกับแนวคำพิพากษาศาลฎีกา ซึ่งเคยวินิจฉัยว่า มาตรา 112 คุ้มครองไปถึงอดีตพระมหากษัตริย์ด้วย นรเศรษฐ์นาหนองตูม 7 มกราคม 2565 ก็เป็นกำลังใจนะครับที่ศาลกล้าที่จะยึดหลักการ ในการวินิจฉัยนะครับว่าคนตายไปแล้วก็ตายไปนะครับไม่งั้นก็พูดถึง รัชกาลที่ 4 ก็ยังโดนมาตรา 112 อยู่ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่บัญญัติในกฎหมายเลยนะครับ เรื่องนี้ผู้กำลังจะสอบปากเปล่า ตัวทนายพรุ่งนี้น่าจะมีความหวังในการต่อสู้มากขึ้นนะครับก็ขออวยพรให้เขาเหล่านั้น ประสบความสำเร็จในการสอบปากเปล่านะครับผม ส่วนพวกเราก็ยังมีหน้าที่ต่อสู้ ต่อไปแม้ว่าบางคนจะกล่าวหาว่า เป็นการต่อสู้ที่ปลายเหตุแต่เราก็สู้อยู่ทุกวัน สู้มา 138 วันแล้วนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านหันหน้าเข้าหา ศาลฎีกา
คุณน้าวันนี้ไม่มีข่าวอาการของทนายอานนท์เหรอคะ
และเปล่งเสียง 4 คำนะครับ
วันนี้ไม่มีข่าวของน้องทนายอานนท์นะคะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก่อนนะคะ
ว่า ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิก 112 3 ครั้งพร้อมกันครับ 1 2 3
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิก112ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิก112ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิก112
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ นะคะเราก็วันนี้ก็ไม่มีข่าวของ อาการของทนายอานนท์นะคะถ้ามีคุณเดี๋ยวยังไงต้องไอ้นี่ดูด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นอันว่ากิจกรรมยืนหยุดขังวันนี้ก็เรียบร้อย
อันนี้หน่อย สวยดี วาง เห็นไหม
ถ่ายเบื่อแล้ว นะคะ ไปนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ก็กลับบ้านค่ะกลับบ้าน เดี๋ยวแป๊บนะคะขอลงขาก่อนนะคะ นะคะ มาค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันเด็กนะคะ สาวนุ้ยอาจจะพา FC ไปเที่ยววันเด็กก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม
พรุ่งนี้วันเด็กเหรอ
ใช่ พรุ่งนี้วันเสาร์วันเด็ก เสาร์ที่2ของเดือน นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่2ของปีนะคะ ของเดือนมกรานะคะ จะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ เราก็ ไอ้นี่ด้วยกันนะคะ ไปค่ะ ไปไหนดีอะเรา <laughs> นะคะ ตอนนี้ไม่ชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ บอกว่าไม่ชอบเที่ยวกลางคืน <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะ ทักทาย FC นะคะ ไปค่ะ ไปคุยเล่นกันต่อที่ห้องสาวนุ้ยดีกว่านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปนี่กันนะคะ พรุ่งนี้ค่อยไป ดูน้ำพุเต้นระบำกัน นะคะ รอรถค่ะ รอรถ อย่าลืม1ไลค์1แชร์นะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกัน ไปคุยเล่นกันค่ะ เหมือนกับเราอะไปจัดปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้กันเลยเนาะ <sighs> ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณ พี่ๆทุกท่านค่ะ อย่าลืมนะคะ สาวนุ้ยนะคะ ไลฟ์สด ช่อง YouTube นะคะ ช่วยเข้าไปกดติดตามด้วยนะคะ พิมพ์เลยนะคะ สาวนุ้ยนะคะ เว้นวรรคไลฟ์สดนะคะ ติดตามให้หน่อยนะคะ สาวนุ้ยจะได้ไลฟ์สดจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็ คือ